บอกว่าโมเป็นยังโมท่านบาดกันอะไรอ่อนชิมน้ำก่อนนะชินกงมันปั๊บเลยกับมนโอเคแล้วนะปิดฟ้าไปเลยบบดนี้ปับเลยกันอะไเตะดังขนาดนี้ปั๊บปะรวอยู่เอาใส่ปะเป็นวะใส่เรายวเขียวกเดกเพราะอะไรตอนตื่นเพราะอะไรเนาะเพราะอะไรเอาขึ้น ปั๊บมักซิปโอเคพี่น้องเลยอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อไปใช้ซีม,มันรู้ฮะเอาเอหน้าม,มันเอาหน้าม,มัน,นมคนคนก่อนคนฟังนั่นเอออะไรเอาฟังนั่นมาเออที่น้อยเอาประเด็๋ลงไปเมื่อกี้ว่าเข้มแน่นอนบทสนิทคนเว้ยอ่ะซีม,มานี่ซีมตอนซีมตอนซีมนึ่ เช่บเยวนาะเดี๋ยวสุดกอนันึนงเนาะไปพี่น้องเลยคันมาแซ่บเลยโอเคเลยล่ะอเ,นะเออ,เอาบอพอุพอพอักขยงเนาะยบียดเลยลูกักขยังเงียวนะายังขนาดะปุงเลยนะบุเอาก,กอ,อกมาปุงมาน่าออมาเลยปิดปิดผาปิดปิาไว้กินขยงออกบิดฮะกินกระเพาหมอนะ

เอาไปขายบ่เอาไปกินเออลูกคนที่เท so ่าไรน้องคนที่สองคนที่สองมียิ่งบูชายบ่นไปตรวจเบิร์บ่เออโดยโดยอ้ามาบุญเลยนี่ยืมบวเขากินอยู่เพื่อนอะอ้าวพอดีเลยเข้ามาไว้หายพอดีมาไว้หายเลยนี่โอ้พี่น้องเลยเข่าพงกนี้มือเศร้าพลตกห้ำ อ่าพอดีอ่าเปิดคลิปมาพ่อแม่พันยูวนวานี่มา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 เอาเลยคนละคนละอนี้ไอ่าโดยโดยมามาเลยเร่ออ่าเมื่อไรมาเร่อเร่อมเมนยังคนตกห้หมเมนยังนกเหนอ่ะ่ามันเปียกเรื่อยอ่าอาบบบลนะอาเปิดเลโดยมาแต่หาดอไม้เนาะไม่ยังไงไม้ยังไงไม้พางไม้พาง เขาให้กูเกก่งบอกบเขามีอยู่อย่าใส่ปัญหาไว้ให้ยู่เก่งก็ไม่ได้บอหน่ปีนี่บอบอได้บอออกได้บอ้านได้แทบได้ฮะเด๋อว่าบอเป็นยังบอเป็นยังอยู่บ้านไหนล่ะนี่บ้านไหลางบ้านไหล่างนี่เออมาอยู่เคลื่อนย่ายบอโดนคนบ้านไดนบ้านสกีบ้านสกีพี่พ่นบอโอตัวผู้จักเออเฮือนเขาอาดัมยู่บอ อดาดำคาเปะนะเออฮะแต่มาตึงขึ้นอ้ดำอะไรเอามาบุญเ,เด้ยวยไอ้เนี่ยกระเทียมเผามาที่นี่หมูเผาเน่าวะะไว้เลยแหละเบิ้งนี่นะมันจะไมีกินเนาะขยงโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยโดยเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือทางอ่าแม่ดั่มด่วนพี่น้องเพิ่นให้ลุงซื้อของอันามาแจกมาได้ข้าวสาราอาหารแห้งเนาะพี่เนาะื้อนี้ก็ได้นัดกับอีหล่าไส้ไว้ว่าสิมาแกงเนาะไหมพี่น้องเอ้ย ก็เลยอ่ามาส่วงใบใบเนยังบ่อที่คิดเข่าเที่ยงซ้ำเข่าเศร้ากับไม่ได้กินพี่น,อน้องเลยเพราะว่ามื่อเศร้านี่กินข้าวจีบปาเตไปกับบะบุญบป็นปลาเพื่อนอ่าเปน็นไายกะกาบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุขคนระวังในและกะต่างประเทศพี่น,อน้องเลย อ้าวสบายดีเรื่อบมาบุญเนอโดยโดยเออเบิร์พี่น้องเอ้สิมาเตรียมเห็ดกับข้าวให้ดิ้นี่ดิ้อันสบายดีลูกละเออแบบนี้แหละโอ้ยคักกะลีดอกพี่น้องเอ้ชิมแล้วชิมแล้วเบิร์กมามาแสบบอมามาบุญนะจับกล้องมาทีนี่ฮะจับจะทำทำไมใครเลยแม่จะเป็นใครแม่จะไป็ยังตอดมือเพัน ไปหาบักไก็ตหนึงทักกัดคนเคนห้องฝนตกภักกัดบ่มีอยังตอดมือแล้วนะเจ้บบูงกันบูบ่าดูว่ายังบ้าแบ่นีมันเบอร์อย่เลยเตรียวปุมาปุ๊บมาทานมันหลายพูดในลูกเราเลยทานฮะพอดีนะมันห้งไหม มันม on it on ันโบได้ได้โบบุญเด้แบบนี้นะทานนี่นะมันบับได้มันมันโบลุกได้มันเขาต้องเคี่ยวก่อนเนยหยาดใส่หยาดใส่เนเนาะมันก็ได้เป็นทานแบบนี้เนาะได้แล้วไม่ได้เดี๋ยวมืนกัมอนแมนโอมีแต่ว่าได้เจ้าน่ะมาอานมานี่มาใส่้นไม้ไว้ในลูกมหเอาไม้ของนี้เขาเอาไม้ออกก่อนนไม้ออกก่อนมันหลายโคตรวะทำนี่ลายโค ค่อยห้องมือกินแรงก็ได้หรอกเอาเอเอาเอานกัได้อืมนัด <c oughs> กันไว้เมื่อวานพี่น้องเลยเนาะอุ้แซ่บลีพี่น้องเลยอ่ะเดินหน,หนึ่งกับกาบสบายดีเด้อ <c oughs> พี่น้องวัดสุขูสุคนค่อยสิต้มกระดูกหมูก,ก่อนนะ,ต,ะต้มกระดูกหมูเลยค่อยสิปรุงกระดูกหมูเล้ค่ะทังอันนี้เดี๋ <c oughs> ยวน้ำไม้ลงข้างหลัง,ลอง <c oughs> โอเคโดยเดีย๋ดวยวไม่ไม <c oughs> ่พี่น้องเลยใช่ค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคยค่อยๆนะ คอยมาใหม่ตีนลุงกระถอดเกือบใส่ดีด้วยพี่น้องเอ้ยนะโอ้ผมไหวแล้วป้องกันก่อนพอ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 ได้แล้วอะไรละอะไรละอะไรละมาอแไรละอะไรละเือเบื่อโอ้ยดันไม่ยางแล้วมันพื้นไม่มันโมคอยเป็นแก่นพี่น้องเอ้ยมันเบาแล้วมันเบาเลยมันมันเบิดไวสภาพอล่ะมาแต่คุวบ ดอยสีมื้อลุงเฮิร์มเล้ยมันหนีอย่ที่น้องเอ้ยลานไปหาก็แม่์ลานได้บ่เอออย่างงี้มาเมย์เพิ่นบสบายเดียวบังใช้กระดูกหมูโอเคบาบุญด้วยโจ๊ะๆไ้ก่อนเนอะหมูงูว่าบ่กระดูกหมูหมูก็มีเขียวเอ้ามาสร้างว่าเถอะเฮ้ยเขียวงูเถอะเขียวหมูเออโอ้ยกลวยมาแล้ว อู้าเลยตัวอ้าตยตายตายตาตาตาโครดอกบเลบอกกันใน้กุ๊เห็นมากรไรมาอ้โอ้เตนโดเตนโดพี่น้องเลยโคตดี้ากันเฮ็ดกันแบบไม่เลยมาเือไ่ต้องใช้ลาเกีเนาะเลือเนาะห่านห่านเดกน้ำเโดยเี๋ยว้อมกระดูกมูก่อพี่น้องเลย ด้วยไปกำลังดุไปกลังดุาใครมาเอาเอื้อมาเดี๋ยวลุงเห็นมืออีหล่าตำตำขเบืออันตำนี่ไปดูไปถ้าตำขเบือเด้อตำขเบือเซฟเพ็ดเด้อไ้บ่ไ้เนาะโอเคเอมาแต่ไฮว่นี่นะอืคูดีแซ่บได้มูนนี่สุดยอดเลยแหละพี่น้องเลยนี่เฮ็ดหูนูนี่น้ยเก่งหลายตัวได้ไห Boti ngay như thế này bóng dưới hài lòng sài thù hai, hai sài thất nhiên mãi hà, dưới mãi bóng dưới mãi bóng dưới mãi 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 ตำตำแนๆๆแนละเอียดเลยใชตำเพชรใช่เนาะหบุญเนาะใช่เพชรอ่าลูใส่ลูกโลดตำแนนบอกไว้เลยพี่น้องเลยซอยกันเพ็ดซอยกันเพชรคนหนึ่งจับกล้องเ็ดซอยกันกกินนซอยัเพ็ดซอยกันกิน,กน <c oughs> ลุงใส่บมกเพชรจักเม็ดฮะใส่บมกเพชรจักเม็ดอีหล่ะตำขาเบือก้อนลูกล่ะ<อ>ตำขาเบือก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันสีนี่ขนมมันหมดนี่หมด น้องชายสายตาแล้วโอ้ยเกลือบลงคลองเนาะเรียบร้อยด้วยยเนเยเธอขอ่ได้เอาม็ดไปหนอกเลยมันยังน้อยอยู่เฮ้ยอดีกินแซ่นี่นะต้องรอพอดีบกินทำนี่ะย เดืองเดืองธรรมชาติก่อนวดเดืองธรรมชาติเป็นเดืองแก่เลยเนาะแมนเดืองอู้แซ่บเลยด้วยคันคันแก่นั่นมันแซ่บอุ้ยเตาแตกเม้ยโอ้โหเตาแตกโอ้แม่นกับไฟกับไฟบ่้ะบอแมนกับไฟนี่นะอันนี้นะนี่นะเตาได้บูบุญเลย บําเม็ญบําเพ็บําเพนเต่าใส่เต่าโอ้บําเพนดินนั่นบ่นะดินมันแตกเฮ้ยดินพื้นมันนี่ดินพื้นมัน้ำแตกเออนี่เด้มันห่อนมันี่้มันบ่เข้าหม้อเว้ยทีนี้จังว่าเลยเออนี่เด้พื้นดินแตกพื้นดินแตกเอาเอาหม่องมาหนึ่งหม่องมาหนึ่งหันนี่นี่นี่หม่องนึงเนี่ยเมนดีดีเออแล้วมันบ่เข้าหม้อเว้ยฮะ เบื้งลูกเห็นบ่บ่มี้โหเหรอวะจังหวะเตากินได้แล้วจังหูว่ามันเยะมันเย็นเนาะด้วยเกิดเรื่องเล้ยงพี่น้องเลยร่าทั่วเว้นใบไม้ตกใจเกือบเม่นแลนนี้กันเลยรุดรุดพี่น้องเลยได้ยินมอสบุญได้ยินบ่ในคลิปปุ่นจริงอะโอ้ต่ำโลกเนาะ ยอยไปจี uh ๊ดจเขบือแล้วกอนคือไปทา่ากันเนาะใช่ขบือสีรายมันยังแส่บพ่อว่าใช้เบิดบอมอื้อนี่เบิ้ลโดนละใช้เบิดดได้บ่เมนบ่เบียนยังเบียนวะเสียบดีแล้วน้องใหม่ครับกับรถน้องเนาะเนี่ยเ้ยเงนดาวจนตื่น ลินแตกมันหดหน้าไม่ไปบ่าฟไอกับไอขัเงี้ยมันรัดไดาวมียังตอดมือตัวจนเป็นไข่นะมันเป็นมันเป็นคืดต้อนี่ว่าคุดยอีบ่าใม่ันบ้นบิอ๋อใคยุบป็นมะแรงบ่เออนี่กู มันก็นยังคล้ๆอยู่วิน่น,น,นั่นล้วก็ลงทาอีกเบ่าจาับอกพากันลงทางอีกอเบ่อยู่ปนะ่า่แหละเาอยู่บานดอนเขาไปหานี่เออยบ่นสงวมาเออสบ่กันเดีมา่ไดเนอะเ้หบ่บ

อัลลวะกลังทก่อนตงโีิยฮิ้าชาตไปางล่างไอซือล่างลายไม่ส่บัวแซ่บพอๆเลยใช่ตามีลูกตามีตามีตามีมันนี่นี่น่

ว่งเ,อเ,อเ,อเอนอระวังเนอะจะไหนบ่ปวดเตียงอ่ะประูนนึตถึงเขาบ่เบิบซ้ำบ่เดี๋ยวเพิ่นนะมากินหลังได้เนาะบอกว่าหนึ่งเ็ดไวปั่นนันเข้าวข้าวเดี๋ยวลุงก็แล้วแล้วนนะเก่งหน่อยไหมมันชิ้ย่างยังเนาะเดาวเนาะ อนัววายุมันจืดโพดได้นี่นะจืดโพดมาบุญในสำรับคอยเ้อฮั่นเอาเลยฮห้ว้าวเลยนะเบิ่งที่นี่โอเคบป่ะครัวครัว น้ำไปใช้ก่อนครับอ๋อน้ำกระไล,ลอ๋อเสีบ,บ,บชิ้งคนเห็ดกับลู้เลยนะว่าเสียบนะคนจับคุกจับสาสกู้แล้ว ถ้าม่ต้องตำมันแดกครับพริกตำแดคับแล้วมันเ็นตอนมันมันเป็นพริกน่อเนาะอันนี้พริกขี้นูนด้บุญเลยมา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 พี่ไปเน้ำซี่ะเอาน้ำาเาน้ำมาลูก

ข่อยหิวตอนนี้มันข่อยจังหวได้นน่นะหมอนี่ข่อยยังวนน้อยพอได้น่ะเอาเอา่บัตรเลยใส่บัตรเลอหมอนี่บ่ฮะเอาหมอนี่บ่หมอนั่นบ่ละหมอนี้อย่างไเอาหมอนี้ซะดยนี่ถุงบ่บุบเนได้เตรียมทุงห้อนมาอยู่บ่ตันี้บ่ทั้งกินทั้งห่อได้หมนี่บ่ดีงยไอ้เลยไปไอ้ไอ้กัวเกงกันวันเพื่อนเพื่อนไหม ยังเงินเดือมาเงีเนี่ยหมหมากอ่อันนี้มาอื้ออีกเนี่มอื้อหรือว่าฟักทองังไรฮะเอาอันนี้เลยอันน้ามายานางเลยเมนเมนแมนายานางเซนซี่ใบานางงี้น่ะบุญใายานางงี้แบบว่าแบบนี้แบบนี้มันเป็นแบบนี้นี่ผักแรงลูกแอลปโหน่ไปนั่งเลยนะนั่ไปนั่งไหม phá cá nhanh ở mặt trên sầu hệt để nè nó mại lao, nhưng mà phá cá nhanh, phá cá nhanh việt Mong hơ nhiều chọc chọc, nhắc bỏ ôi, nhắc <laughs> bỏ chân quá <laughs> nè <Nó. cười> rồi mọi người cứ kín bè hết chim bỏ nè hơ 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 mọi quá nó cả lạng, nó cả chấp chừa là cả đài Má tí, sầu hết, nó cả chín nhiều chẳng cả đài nó dạc nó cái này như thế แล้วอย่าไปเกี่ยวข่าเราว่ะไม่หายหางานให้อยู่บวชแล้นะวเกีนะ่ยวข่าเนาะอยู่บ้านาน่าก็บวชเล็กเข่าวะนะ่ะเนาะเมื่อบ้านเห็นเมื่อเกี่ยวซอยบัลลี่เห็นได้เยอะลำล้านปลายนะะ่ะวะโทรมาหาลุงเมื่อคืนนี่กบัลลี่กับพี่น้องเลยลุงเฮาเมา่อเช้าเขา้าซุกทงเต็มทงหน้าเลยฮะคนเมืาเกียเ้ยวแน่จ้างให้แน่วเช่นว่า <c oughs> จ้างอะไรแล้วสิไปหาเห็ดงานไซนนี่คอยคอยว่าคอยสิมีให้เจ้าเห็ดงานไซนนี่คอยว่ะ เนาะบ่เว้าสิมีธุรกิจให้หมู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานชัยนี้ก่ะอ่พี่น้องเอ้ยโจ๊ะโก่อนแป๊บนึงเนาะมายังน่ะต้นปลายังนี่ต้นปลาแดปลานิปลาซมนบ่ปลาซมนปลาซมนพี่น้องเอ้ยงแหนพี่น้องเอ้ยจักซําดเพื่อนอีหล่าไสนี่เอาซปลาซมอนเฮ็ดเฮ็ดปลาแดปลาซมนแนแน่นอนมึงมีกางน้อยบ่น่ะบ่มีบ่มีมีแต่กางนี่แหละนี่บ่มีกางน้อยดอกเนาะเนาะปลาซมนปลาซมนเนาะบ่คักได้มีกางน้อยเออบ่คักบ่ นี่ยผมเมนปาเซเม,มนบอกเมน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 ปาเซเมนนะอ่ะปาเซเมนเนาะเฮนะ <c oughs> พี่น้องเอ้ยอี่าไซมาลุงเสียบวงใหม่ซิมมันสิมันสิปั๊บหรือบ่ปั๊บพี่น้องเอ้ยมามาซิมเนาะมันสิปั๊บหรือบ่ปั๊บปั๊บกระบอกกันนะเห้ยบ๊บกระบอกกันนะ <c oughs> ตงป mm ับ hmm. แน่นอนเลยยันตะเข็บมาแล้วพี่น้องเลยเออเอานี่ลงเหมือกันเลยเด็นแล้แซ่บแซ่บบ่แซ่บหรือบ่แซ่บแซ่บปั๊บเด่นบ่ปับหนึ่งรอยป๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อยึงทำท่าซี่ปักงหกหกสุบนะปั้งหกูเอาคหกวันใช่ไหมเอาหมักหมักผักทองเลยกะอันว่าอุ้ยไงผักทองหมักบวบ

เ็ดรเมนเโอ้พี่น้องเลยใช่แจ้งการแม่ทีมงานนะแจ้งทีมงานแจ้งการแจ้งการบท่านมาบท่นกินก่อนนะพี่น้องเข่าเทียงยังไม่ได้กินได้มื้อนี่นะบ่บุ๋นเามึเปิดเสพแท่เลยเดเที่ยมโบ้หหอมนัวบบ่แมนปานิน ปลานิี้นดีได้โบได้มโน้ตสบายเด้ปลานินี่ใช้ที่เป็นได้นี่อ้าวคอยเห็นสุดเกล็ดมันโอ้ยนอใมาเทียงคอยอยัวให้จะบป้สบาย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 มาวะเจ้าคอยคอยเจ้าชีมึงไหมมันสิปั๊บแล้วบบปั๊บแล้วบบครับปั๊บกับปั๊บเลย อันั่งก่อนอ่านได้มาบอกว่าโเป็นยังโมท่านมากเลมากล่าเอ,อนชิมน้ำก่อนนะิคน,น,น,นปับ๊บเไยก็เป็นโอเคแล้วนะปิดฝาไปเลยบ่เนี่ยปั๊บอะไรกันไรเตะดังขนาดนั้งปั๊บวะรัวอยู่เอาใส่ปับบ๊บเป็นัวะเอาใส่ปัมบเป็นเล็กคลิปกรเด็กเออเอาเลยตอนแรก พอได้เนาะพอได้เอาขึ้นปั๊บมักซิปโอเคพี่น้องเอ้อมาเด้อพี่น้องเด้อใช้ซีมายรู้ฮะเอาเอาหน้าม,มันเอาหน้าม,มัน,นมคนคนก่อนคนฟังนั่นเอออะไรเอาฟังนั่นมาเออจีน้อยแบบเอาประเดีลงไปเมื่อกี้ว่าเข้มแน่นอบนบ่ทันทีคนเว้ยอ่ะซีม,มันนี่ซีมตอนบ้าซีมตอนซีมตอนชิมหนาม้า เช่บเยนาะเดี๋ยวพี่หนุ่มกนนอนึงเนาะไปพี่น้องเลยคำว่าแส่บเลยโอเคเลยล่ะเออาบุญพอพอพะขยงมตองเบ็นยังเนาะพะขยงเวียดเลยลูกพะขยงเยังเียว้าวยังขนาดะปุงเลยนะบุญเอากองมาปุงมาเนออมาเลยิดปิดผาปิดไว้ผาไว้กินผงย่งออกบิดฮะกินกะผพามอะ เช้้าหมนะใช่ผ้มอิดูไปไปผมเลยไปนี่ออไปปิดด้ไปไปบนหมอนมอเลยนนเนา<ป>ะปไ,ปไปบนหมอ,เล,หมอเลยมามาเาปันเอาดีๆได้บุญเลยโอ้อบริกินเนยา,นนาหมอนจะ่ไหปานี้างหมอนหมค่ะ เออโอเคตั้งให้มันตรงหน่ยเดี๋ยวมันคว่ำใช้ลูกใช้ล้านอย่มันคว่ำนะ๋ยวมันคว่ำนะบ่บุญนะใช่ละเอามากระตตกมาลูกมานเออโต๊ะพี่น้องเลยเดินบ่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 กับ่ือกไงยักงบ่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 ั่่บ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 บ่บ่บบ่บบ่่่่่กบ่บ่บ พี่น้องเอ้ยออกมาจากกองไฟใหม่ๆเลยอาจจะตรวจเลยพันธุที่เพันอยู่ไกลนี่เพันก็ะยากเนาะมาเดิมพี่น้องเด้ออยู่ทางใกล้ทางไกลทางต่างประเทศอ่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ทุกทุกมุมโลกเนาะมากมากจรินจริงน้อยก็มด้วยด้วยบด้วยอ๋ะฮะเจ้าชิว่ามันเรือเฉพาะเนาะบนเรือได้นช่ไหมเนาะโอ้ยแจ้งข่าวทีมงานหัวแหงเลยพี่น้องเอ้ มามา,มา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 เอาโอเคเนาะมาบุญเนาะมีแต่ว่าจบคลิปกินข,ข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ลุงก็ได้ดอ้าอีหล่าสบายดีเด้อลูกเด้อสบายดีเด้อบบุญเน้อโ<ร>ดยเอ๋ออ่ะอีหล่าสบายดีไป,ไป <ๆ S 1> เตรียมตัวกินข้าวกินน้ำนุดดาผูกไว้ก่อนเฮ้ยลูกนะอ่าเอาหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาแกงหน่อไม้หน่อมันกินข้าวเยื่ออีหล่าใส่ขอบุญขอบคุณในรายอยู่ดีมีแห้งวัดสุขูสุขค้นน้องพี่เนาะอย่าเจ็บอย่าจนดำดำไม่รวยสุขภาพพันไม่แข็งแรงไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีเด้อ